สวัสดีครับวันนี้เป็นวันพระนะครับยายได้ ซื้อพวงมาลัยนะครับมาไหว้ แม่เศรษฐีเรือทองนะครับนี่ แม่เศรษฐีเรือทองนะครับ วันนี้เป็นวันพระ อาจจะได้โชคได้ลาภก็ได้นะครับขอโชคขอลาภเนาะ นี่นะครับ มาไหว้ ให้ค้าขายร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวย ครับ ยายซื้อมาไหว้แล้วมีแบงค์ยี่สิบด้วยนะ เออ นี่นะครับ พอแล้วเรามาดูนะครับพอยายเขาไหว้เสร็จ เขาก็เอาพวงมาลัยเก่าจะมาทิ้งถังขยะ แต่ยายดันโยนไม่เข้าถัง เขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก
นี่ไม่รู้เรื่องหรอก
พอเด็กๆนะครับเด็กๆเข้ามา จะทำ ความสะอาดบ้านนะครับ นี่นะครับ เด็กๆก็จะมาทำความสะอาดบ้านนี่พวงมาลัย โยนเข้าถังขยะ ไม่เข้าหล่นลงมาเป็นเลขอะไร นี่ครับเลขอะไร ดูนะครับว่าเลขอะไรมาลัยสองพวงนะครับ เออ ตรงนี้น่าจะเป็นเลขแปดนะ อันนี้มันชี้มาอย่างนี้น่าจะเป็นเลขหนึ่ง เออ นี่เป็นเลขหนึ่งแล้วมาดูอีกพวงหนึ่งอ่ะ พวงนี้ พวงนี้มันงองอ มันเลขศูนย์เหมือนเลขเก้าก็ได้นะครับ เลขหกก็ได้นะ นี่ นี่ เออ มาดูสิ เนี่ย มันงอมาทางนี้ ถึงจะเป็นเลขเก้าก็ได้เป็นเลขหกก็ได้ แต่อันนี้ชัดเลยนะครับนี่ บิดเป็นเลขแปดเลย ชัดแจ๋วเลย นะครับ ชัดแจ๋วเลยอันนี้ก็ นะมันตรงไปทางนู้นก็เป็นเลขหนึ่ง เท่ากับ มีมีศูนย์มีแปดมีหนึ่งมีเก้า เนี่ยนะครับงวดหน้า งวดวันที่หนึ่งมิถุนา นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนี่นะครับ วันนี้วันพระด้วยไหว้พระซื้อพวงมาลัยเผื่อได้โชคได้ลาภมาแบ่งปันกันนะครับ ถูกแล้วถ้าใครถูกก็อย่าลืมร่วมทำบุญด้วยนะครับ นะครับ นี่อ่า โอ้โห เห็นเลขเด่นชัดเลยนะครับ เอออ่ะ โชคใครโชคมันเนาะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นเลขหกเลขเก้าก็ได้เลขศูนย์ก็ได้ อืม
หนูว่ามันน่าจะเป็นเลขหก
นะ เออมันงองอมาอย่างเงี้ยแต่ข้างโน้นอ่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปดแล้วล่ะ อืม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะไม่แน่นอนหรอก อืม
ถ้าเรามองทางฝั่งนี้มันก็จะเป็นเลขหก
อืม เอออ่า
ถ้าเรามองทางฝั่งนี้ก็จะเป็นเลขเก้า
เอออ่า อืมโอเคโอเค ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ด้วยช่องปลากะพง มิวสิคโกลด์นะครับ ถ้าถูกได้โชคก็ร่วมกันทำบุญนะครับขอบคุณมากครับ